ท่านสมาชิกนะครับ ได้ลงมติเห็นชอบนะครับ ให้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณานะครับตามข้อบังคับข้อ 88 นะครับไม่มีท่านใดขัดข้องนะครับ ก็ดังนั้นนะครับ เชิญท่านสมาชิกนะครับกำหนดจำนวน คณะกรรมาธิการครับ ใช้จำนวนเท่าไหร่ครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพครับผมศรัณย์ ทิมสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยขอเสนอ35ท่านครับขอผู้รับรองด้วยครับ
มีผู้รับรองถูกต้องนะครับ กรรมาธิการ 35 ท่านนะครับ ก็ สัดส่วนนะครับกรรมาธิการ ของคณะรัฐมนตรี 8 ท่านนะครับ กรรมาธิการแต่ละพรรคการเมืองจำนวน 27 ท่านนะครับ เชิญทางคณะรัฐมนตรีนะครับเสนอชื่อ กรรมาธิการครับ 8 ท่านเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมก่อนอื่นดิฉันขอขอบพระคุณท่านสมาชิกทุกท่านนะคะที่ได้ลุกขึ้นมาอภิปรายแสดงความคิดเห็นเรื่องของการตั้งกรรมาธิการวิสามัญในโครงการแลนด์บริดจ์แห่งนี้นอกจากนั้นค่ะความคิดเห็นของสมาชิกทุกท่านจะถูกนำไปพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งในชั้นของกรรมาธิการวิสามัญที่มาจากทุกพรรคการเมืองแล้วก็มาจากผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอกนะคะในโอกาสนี้ฉันขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการ วิสามัญนะคะในสัดส่วนของคณะรัฐมนตรีจำนวน8ท่านดังนี้นะคะ 1. นายเถลิงศักดิ์เพชรสุวรรณ 2. นายปิยพงษ์จิรวัฒนกุลไพศาล 3. นายจิรโรจน์ สุกลรัตน์ 4. นายอนันต์โพนิ่มแดง 5. นายนรินทร์ศักดิ์สัทธาประสิทธิ์ 6. นางธิดาพัฒธรรม 7. นายพิทยะอุทัยสาง 8. นายสรวุฒิเนื่องจำนงขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ในส่วนของสัดส่วนพรรคการเมืองนะครับ27ท่านนะครับ พรรคก้าวไกล8ท่าน พรรคเพื่อไทย8ท่านพรรคภูมิใจไทย4ท่าน พรรคพลังประชารัฐ2ท่าน พรรครวมไทยสร้างชาติ2ท่าน พรรคประชาธิปัตย์1ท่านพรรคชาติไทยพัฒนา1ท่าน พรรคประชาชาติ1ท่านนะครับเชิญพรรคก้าวไกลครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมประสิทธิ์ปัทมพดุงศักดิ์ ผู้แทนจากพรรคก้าวไกลขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญศึกษาโครงการแลนด์บริดจ์ในสัดส่วนพรรคก้าวไกลจำนวน8ท่านดังนี้ 1. คุณสิริกัญญาตันสกุล 2. คุณจุลพงษ์อยู่เกต 3. คุณประเสริฐพงษ์สอนนุวัฒน์ 4. คุณสุพนัทมีนชัยนันท์ 5. รองศาสตราจารย์ดร.สมพงษ์สิริโสพลศิลป์ 6. ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อาทิตย์เพชรสศิธร 7. ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมปรารถนาฤทธิ์พิงค์ 8. คุณหานณรงค์เยาวเลิศขอบคุณครับขอบคุณรับรองครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับ ต่อไปพรรคเพื่อไทยครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกระผมวัชรพลขาวขำสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทยครับขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยจำนวน8ท่านดังนี้ครับ 1. ท่านวิสุทธิ์ชัยนรุณ 2. ท่านครูมานิตสังพุ่ม 3. ท่านเชิงชายชารีริน 4. ท่านสยามหัตถสงเคราะห์ 5. ท่านรัชตะด่านกุล 6. ท่านศรียาดาปริมาพันธ์ 7. ท่านธีรรัตน์สำเร็จวานิช 8. ท่านธนาธรโล่สุนทรขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับ มีผู้รับรองถูกต้องครับต่อไปพรรคภูมิใจไทยครับ4ท่านครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายสักริยาสอิสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนราธิวาสพรรคภูมิใจไทยครับ วันนี้ผมขอเสนอ กรรมาธิการวิสามัญสภาเศรษฐกิจ เพื่อเชื่อมภูมิภาคระหว่างฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทย ของพรรคภูมิใจไทยนะครับ4ท่านด้วยกันนะครับ 1. นายสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้อง 2. นายคงกฤษฉัตรมาลีรัตน์ 3. นางมุกดาวันเรื่องศรีนิน 4. นายวรสิทธิ์เรื่องประสิทธิ์ครับ ขอผู้รับรองครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับ
ขอบคุณครับ
ต่อไปพรรคพลังประชารัฐ2ท่านครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพครับผมสรัญ ทิมสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทย ขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคพลังประชารัฐจำนวน2ท่าน 1. ท่านทวีสุรบาล 2. ท่านฉกาจพัฒนกิจวิบูลย์ขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับ ต่อไปพรรครวมไทยสร้างชาติ2ท่านครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมสรัญ ทิมสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทยขอเสนอรายชื่อในสัดส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติจำนวน2ท่าน ท่านแรกท่านอนุชา บูรพชัยศรี ท่านที่2ท่านศาสตราศรีปานขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปพรรคประชาธิปัตย์1ท่านครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมประมวลพงษ์ถาวเดชประชาธิปัตย์เสนอคณะกรรมาธิการในนามของพรรค นายประมวลพงษ์ถาวรเดชครับ
ผู้รับรอง
ขอผู้รับรองครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปพรรค ชาติไทยพัฒนาจำนวน1ท่านครับ
ท่านประธานที่เคารพกับผมเสมอกันเที่ยงธรรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสุพรรณบุรีพรรคชาติไทยพัฒนาขอเสนอชื่อนายโกศัยเดชรุ่งเรืองขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับ ต่อไปพรรคประชาชาติครับ1ท่านครับ
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมสุไลมาน บือเนปิเนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1จังหวัดยะลาพรรคประชาชาติขอเสนอชื่อในสัดส่วนของ พรรคประชาชาติให้เพื่อให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณา ศึกษาการเชื่อมสะพานเศรษฐกิจเพื่อเชื่อมภูมิภาคระหว่างอันดามันและอ่าวไทย เสนอชื่อสุไลมาน บือเนปิเนครับ ขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับเชิญท่านเลขาอ่านรายชื่อกรรมาธิการครับ
รายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาศึกษาโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งเพื่อพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้เชื่อมโยงการขนส่งระหว่างอ่าวไทยและอันดามัน โครงการแลนด์บริดจ์ จำนวน 35 ท่าน 1. นายเถลิงศักดิ์เพชรสุวรรณ 2. นายปิยพงศ์จิวัฒนกุลไพศาล 3. นายจิรโรจน์สุกลรัตน์ 4. นายอนันต์โพนิ่มแดง 5. นายนรินทร์ศักดิ์ศรัทธาประสิทธิ์ 6. นางธิดาพัฒธรรม 7. นายพิทยะอุทัยสาง 8. นายสรวุฒิเนื่องจำนง 9. นางสาวสิริกัญญาตันสกุล 10. นายจุลพงษ์อยู่เกต 11. นายประเสริฐพงษ์สอนนุวัฒน์ 12. นายสุพนัทมีนชัยนันท์ 13. รองศาสตราจารย์สมพงษ์สิริโสพลศิลป์ 14. ผู้ช่วยศาสตราจารย์อาทิตย์เพชรศศิธร 15. ผู้ช่วยศาสตราจารย์สมปรารถนาฤทธิ์พริ้ง 16. นายหานรงค์เยาวเลิศ 17. นายวิสุทธิ์ชัยนรุณ 18. นายครูมานิตสังพุ่ม 19. นายเชิงชายชาลีริน 20. นายสยามหัตถสงเคราะห์ 21. นายรัชตะด่านกุล 22. นางสาวศรียาดาปาลิมาพันธ์ 23. นางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิช 24. นายธนาธรโล่สุนทร 25. นายสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้อง 26. นายคงกิจฉัตรมาลีรัตน์ 27 นางมุกดาวัน เลื่องศรีนิน 28 นายวรสิทธิ์ เลียงประสิทธิ์ 29 นายทวี สุรบาล 30 นายฉกาจ พัฒนกิจวิบูลย์ 31 นายอนุชา บูรพชัยศรี 32 นายศาสตราศรีปาน 33 นายประมวลพงษ์ถาวราเดช 34 นายโกไสยเดชรุ่งเรือง และ 35 นายสุไลมาน บือแนปีแน
ครับ เชิญท่านสมาชิกกำหนดระยะเวลาในการพิจารณาของคณะกรรมาธิการครับ
ท่านประธานค่ะดิฉันธีรรัตน์สำเร็จวานิชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยขอเสนอระยะเวลาในการพิจารณา90วันค่ะขอผู้รับรองด้วยค่ะ
ครับใช้เวลาในการพิจารณา 90 วันนะครับ ท่านสมาชิกครับเราประชุมกันมาพอสมควรแล้วครับขอปิดการประชุม